ผมก็ไม่ได้เป็นสตรีมเมอร์แต่ผมก็แบบ
อันนี้ใกล้แล้วนะครับอันนี้อันนี้เกมท้ายแล้วชัวร์เลยนี่อีกครบจบเกมนี้มันห้าทุ่มพอดี
ผมก็มาบ่อยไง เออเฮ้ยมารู้ทางงี้กูต้อง stream ต่อละผมไม่ชอบให้ใครมาเดาทางผม What the fuck
<laughs> มันมีชื่อกูในช่องไหมนะ
มี
<laughs>
ไม่มีล็อกเครื่องด้วยฆาตกรโปลิก
ฆาตกรเอาจริงเหรอ
ที่เดินมาตีกูเลยมั้งเนี่ย
จานเจแตกไวเหรออ้าว
เอ้ย เฮ้ยตัวนี้ซีเจได้นะกูว่าไอ้เบน
ใช่ <laughs> เหรอ
ดูแบบเดินยังไม่ค่อยตรงยังไงไม่รู้อ่ะ
จริงอ่ะ
เออเออ
อ่ะมึงมาดิมึงมาดิ
เดี๋ยวกูเล่นให้ก่อนเดี๋ยวกูเล่นให้ก่อนชิว
มันมันมาไล่กูบ้านฟ้ามาไล่กูบ้านฟ้ามาไล่กูบ้านฟ้า
ๆมันยังแบบสับสนวุ่นวายอยู่เลยอ่ะเมื่อกี้ เนี่ยครับเราจะดูเราจะซีจงซีเจเราต้องประเมิน killer ก่อนนะน้องๆ
เออซีเจได้จริงตัวนี้
<laughs> พี่เบนซ์วันหลังหนูไปหานะคะไม่ได้ครับห้ามไปครับต้องอยู่ช่องนี้นะครับ
ซีเจได้จริง เจตัวนี้ซีเจได้ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ผมไม่ใจร้าย ไทยเกมไทยเกมไทยเกมเจอกันไทยเกมเจอกัน มึงจะเอาเลยเหรอ
แล้วแต่มึงอะ
เอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น พอซีเจเสร็จใช่ป่ะไอ้เบนซ์มึงมึงลงมาปุ๊บมึงมึงค่อยๆข้ามต่อเลยนะ
ได้
ให้ให้มันดึงหลังแล้วกูซัดต่อเลย
อยู่กูบ้านใหญ่ใจเกเร
โอเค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  จัดไปจัดไปปั่นบ้านเล็กอยู่ชิวๆ เฮ้ยเพื่อน ไอ้ไม้บ้านเล็กตรงเนี้ยตรงกูกูจองโอเคป่ะ
ทิ้งเลย มันทิ้งไปแล้ว
กูจองนะตรงเนี้ยตรงเนี้ยกูจอง
ถูกไล่ล่า สองพันหกร้อยสามสิบ คะแนนตึงปะ ไอจะยกไม้ดิ
กูบอกเพื่อนแล้วไม่กูบอกเพื่อนแล้วว่าไอ้ไม้แผ่นเนี้ยกูจองเนี่ย
เฮ้ยพยาบาล เจ๊พยาบาลของดีด้วยเอาไปดิ
เพื่อนเพื่อน ไอ้ไม้แผ่นนี้กูจอง กูจองกูจองกูจอง
อ่าเรียบร้อยอดปั่น
ไอ้เชี่ยนี่ขวางทางกูดิมึงไปมึงไป
<laughs>
มึงอะไป มึงอะไปเดี๋ยวนี้
ดูไว้นะครับเนี่ยอันนี้เหมือนเคยใครเคยดูคลิปไหมที่เวลามันแย่งเลนกันในถนนน่ะไม่ยอมไม่ยอมไม่มีน้ำใจเนี่ยเห็นปะทุกคนดูไว้นะครับมันแบบมันปาดหน้ากันในถนนเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้แหละทุกคนดูไว้
มึงไป เออแล้วกูก็จะเปิดกระจกกูก็บอกว่าควายเลยเหรอเฮ้ย
เออแล้วก็โดนค้อนโยนเนี่ย
มึงไปมันยอมกูเห็นป่ะไอ้นี่ยอมหักไม่ยอมงอ
มึงไอ้เหี้ยนี่ไอ้เจมันหยิบค้อนโยเนียออกมานะครับมันเลยยอมใช่ไหม
ไอ้กูหยิบค้อนออกมาละ กูไม่ยอมหรอก
เฮ้ยมาแล้วเจเอายังอ่ะ
ไอ้เบสเอาเลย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 เอามึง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 เอา
เอาเลย ใครจุกใครจุกใครจุกอ่ะกูเองกูเอง
อ่ะโอเคโอเค
เอาแผ่นไหนจะเอาแผ่นไหนแผ่นแผ่นไหน
นี่แผ่นแผ่นตรงเมื่อกี้เลยแผ่นตรงเมื่อกี้เลยแผ่นตรงเมื่อกี้เลยกูพร้อมละ
แผ่นตัวเมื่อกี้นะ
เออตรงเมื่อกี้เลยข้างๆบ้านเล็กเลย
นี่นะแผ่นนี้นะ
เออนี่แหละกูรอละ
กูวนจนล้มเลยนะ
เอาเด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  มันก็ดูหลอกไฟเป็นอยู่นะแม่เบน
มึงกลัวเหรอ
บ่มีคำว่างั้น น้องๆรอยน้องน้องๆรอแคป น้องน้องน้องๆรอถ่ายวิดีโอแล้วไปลง TikTok เลยนะช็อตน่ะ โอเคป่ะผมขอสักสองแสนวิวพอ อุ้ยเบนซ์โอ้โหนานไปเบนซ์
ก็มันไม่จัดไหนอ่ะเออนี่ไง
อ่าต่อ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 
อ่ะเดี๋ยวกูลงไม่เลยเดี๋ยวกูลงไม่เลยดีกว่าเดี๋ยวกูลงไม่เลยดีกว่า
อ่าโอเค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 
อ่ะแน่มีหมุนตัวด้วย
น้องๆน้องๆรอวิดีโอเลยนะ
มันเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ เจ๊เจ๊
เฮ้ยมึงเห็นกูเปล่าเฮ้ยกูอยู่นี่
เจ๊
ไอ้เบนทางนี้
ไอ้เจ๊
ไอ้เบนทางนี้เบน ยังก่อนยังก่อนยังก่อนไอ้เหี้ย killer มันกลัว stun ไม้จัดไอ้เบน
ไปครับไปยังไงยังไงทางฝั่งไหนฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ไอ้เหี้ยเบนไอ้เบนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เหี้ยบัตรลัดขั้นแปด
ไอ้เหี้ย อะไรพอ
ไอ้เหี้ยมันบัตรลัดขั้นแปดอ่ะ โอ้โห
ไอ้เหี้ยเจโยนนะ
เมื่อกี้กูทำเป๊ะกูทำเป๊ะทุกอย่างเลยเหลือแค่มันอุ้มมึง
อย่าบังกู <laughs>
กูไม่เป๊ะตรงไหนอ่ะมึงลองพูดมาดิอ่ะ กูว่ากูเป๊ะทุกเพลเลยนะเมื่อกี้กูตันได้ปุ๊บกูส่องไฟประมาณสองวิแล้วกูกระโดดกลับไป
เอาใหม่ไหมเอาใหม่ไหม
ไอ้เชี่ยมันรู้
มันไม่รู้เจนไม่รู
มันไม่รู้แล้วมัน้ยืนลงกูอะดิประเด็นอะไอเอสมึงมาย่อใส่กูเหรอฮะได้ไอ้นี่ย่อใส่กูไม่ต้องมาแตะกูเลย
เฮ้ยมึงจะ มึงจะไปทะเลาะกับทุกคนเลยแล้วไงล่ะบนโลกใบนี้แหละไอ้สัตว์
มันไม่ใช่กูอะ พี่เฮเลนเขาบอกมาว่าถ้าเกิดใครย่อให้กูโยนเกมใส่ เฮ้ยน้องๆน้องๆลบคลิปออกก่อนไอเบสมาถ่ายใหม่ถ่ายใหม่ถ่ายใหม่น้องๆหยิบมือถือขึ้นมาเอาใหม่เอาใหม่
ใจเย็นก่อนดีน้อง เอามาเอาเอาเอาตรงไหนเอาตรงไหน
เอาใหม่ เอาเอาใหม่เอาใหม่ตรงไหนก็ได้
หน้าหน้าบ้านใหญ่หน้าบ้านใหญ่
ไอตรงนี้เลยตรงถนน
ตรงรอบรถรอบรถเอารอบรถเอารอบรถหน้าบ้านใหญ่
ตรงถนนตรงถนน อ่า
นี่มานี่ตรงนี้ตรงนี้รอบนี้รอบนี้รอบนี้
ขอบคุณน้องออนแอร์ อ่าได้
เจ๊ กูขอคมๆนะโอเคไหม
ตรงไหนวะ ตรงข้างๆบ้านใหญ่ใช่ปะ
เออ
อ่าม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 า
ไม่รอบบ้านใหญ่อะข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าบ้านอะ
อ่าได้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  น้องๆลบคลิปออกก่อนครับเอาใหม่นะ take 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 สอง take สอง take สอง
มายัง
ถึงแล้ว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  ไอ้เบน
<laughs> นี่ไง
ไอ้เหี้ยมันกลัวไม้มึงเห็นปะ
เจ๊
เฮ้ยสวยเบนสวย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 
เจ๊
ไปทางนี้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 
เจ๊เจ๊มึงรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงรอมึงรอมึงโดดนะมึงรอโดดนะมึงรอโดดรอโดด
ไอ้เบนไอ้เบนทางนี้เบนไฟฉายหมดเบนไอ้สัตว์ ไฟฉายหมดไอ้เบน สวย เฮ้ยเกมหน้าดีกว่าเบน ไอ้เบนเกมหน้าดีกว่าไอ้เบนเกมหน้า
A few moments later.
ไม่นับนะเกมนี้ไม่นับนะ
ไม่นับหนาเกมนี้ไม่นับหนา เฮ้ยมาแล้วไอ้สัตว์เกมนี้ไม่นับหนาเกมนี้ไม่นับหนา
ไฟฉายกูหมดเดี๋ยวนี้ไฟฉายกูมีเมื่อกี้กูว่าหลุดนะเบนซ์เอาจริงป่ะ
อ่ะมึงมาไปฉายกูดิอ่ะมึงมึงมาไปฉายกูเอาไหมเอาไหม
วัน ฮะ มามามา
อ่ะเดี๋ยวกูวางไว้ตรงตรงที่จุกเด็กบ้านใหญ่ไล่ใครวะ ไล่เพื่อน มาเลยกูวางไว้ตรงหน้าบ้านใหญ่เลยตรงประตูอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ว่างตอนนี้ฮิวอยู่
เออกูวางวางทิ้งไว้ ไหนไหนสองแสนวิวใน TikTok อ่ะเจคนดูถาม
เหี้ยสองแสนวิวใน TikTok กู วินาทีของกูจะเกิดแล้วเนี่ยจังหวะตกหลุมรักเนี่ยรอเลย
เฮ้ย อยู่กับกู
กูใส่เพลงด้วยจังหวะตกหลุมรัก ไอเบนรอแป๊บไอเบนรอแป๊บกูฮิวอยู่กูฮิวอยู่
เออ
เฮ้ยขวางทาง มึงไปปั่นดิ ไอเบนกูมา
เดี๋ยวกูวางไม้ให้ตรงตรงไม้ล้มตรงนี้เจเห็นกูป่ะเห็นกูป่ะไม้ที่ล้มอ่ะ
กูโดดลงมา อ่าเห็นละตรงไหนวะ ตรงไหนที่มึงอยู่วะ
เนี่ยตรงนี้กูวางโทรฉายไปแล้วเอามันจิ้มกูไปแล้ว
โอเค อ้าวไอ้เหี้ยลำบากกูเลยว้าวุ่นเลยทีเนี้ย
ไอ้เจ วิ่งมาวิ่งมาหากูวิ่งวิ่ง ครับกูว่าแล้วแล้วก็โดนแทแล้วก็โดนจิ้ม อือหือทำไม ไม่ถูกหวยนะเวลาเล่นหวยเนี่ย
ไอ้เบนกูมาเบนกูมาอยู่ตรงไหนโอเค
เนี่ยตรงนี้อ่ะมีไฟฉายก่อน
โอเคโอเคโอเค มึงว่าจะตายหมดปะ
ไม่ตาย มึงอย่าครบเต็มเอ้าไอสัตว์เออเฮ้ยกูไปบอกอย่าครบเสร็จ
ไอ้เหี้ยมันไม่มีไม้แล้วไอ้เบน
เจ เอายังมีเนี่ยข้างหน้ามึงอะ ขวา
นี่หรอ
ขวา
หาได้
เห็นไอ้กูช่วยเพื่อนก่อนเออ
ไอ้เบนมาลากมา หยิบมือถือขึ้นมานะ take สาม take สาม
ไอเทคถามมานะเจ ไอเจมาแล้ว
เออกูอยู่แถวนี้แหละ
โอเคโอเค ล้มแล้วนะล้มแล้วนะ
อ่า
ทำเชี่ยอะไรอะล้มเลยพระดาช็อตนี้
ไอ้เบน ไอ้เฮียนี่กลัวไม้มึงดูดิ
เออมึงก็ดูดิมึงก็ดูจังหวะดิมึงโชว์จังหวะดิ มึงโชว์จังหวะมึงโชว์จังหวะ เออเออเออมึงเชิงดิมึงเชิงดิเจมึงเชิงใส่มันดิ
เฮ้ยลบลบคลิปก่อนน้องๆลบคลิปก่อน เอาใหม่เอาใหม่ take สี่ take สี่ลบคลิป ไอ้เบนมา ช่วยกู take สี่ take สี่
กูเพื่อนช่วยยังเพื่อนช่วยยัง
มาแล้ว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  ไอ้เบนพร้อม ไอ้เบนกูมาเบน
เอายัง
กูอยู่กูอยู่กูอยู่เบนกูอยู่
โอ้ยเหี้ยมันเจ็บเลยเจ๊
อ้าวไอ้เหี้ย ไม่ใช่หนาไม่ใช่หนา
ไอ้เจเจรอรอเจรอเจรอเจ
อ่าได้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 
ไปหามึง
เอ้า ไอ้เบสไอ้เบสไม่ใช่ละไม่ใช่หนาไม่ใช่หนาไอ้เบสไม่ใช่หนา
เจ
ไอ้เบสเอานะเบสไอ้เบสเอานะ
เอาไฟฉายเจ มึงบอกกูไม่มีไฟฉายไฟฉายมีบอกมึงไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไอ้เจหาย
น้องน้องลบคลิป น้องน้องลบคลิปก่อนลบคลิปก่อนน้องๆเกมหน้าเกมหน้า ลบคลิป
เฮ้ยน้องๆเอาอันนี้ไป
บอกลบคลิป
น้องๆเอาอันนี้ไปลงรวมๆกันผมว่าก็ได้นะสองแสนวิวอะได้อยู่ได้อยู่
น้องๆน้องๆลบคลิปก่อน take สี่ take สี่ take ห้าเกมหน้า ใครใครที่ถ่ายไว้เปลืองเมมลบออกก่อน
ไอ้เหี้ยเจกูตายกับมึงไงเจ เจ
ไอ้เบสโหดเกินอะไรอ่ะ
อ่าไอ้เหี้ยเพื่อนเปิดประตูโคตรช้าเลยไอ้เหี้ยมันเปิดช้าจังวะ
ทำไมมันทำงั้นวะ
เรียบร้อย
เอาจริงป่ะเพื่อนมันคงจะบอกไอ้เหี้ยเล่นงี้ก็สมควรตายหาทั้งคู่อยู่แล้วแหละ
อะไรของมึงอะ take สาม take สี่เหี้ยอะไรของมึงไม่ได้สัก take นึงเลยคืออะไรเนี่ย ฮะ ไอ้เจแม่งโยนจัดเลย หลงไฟกูบอกให้เชิงเลยหลงไฟ
คนที่อยู่แต้มสุดท้ายกากจัดใช่ครับน้อง
กูกูวิ่งมาลงให้มึงรัวๆมึงยังกล้าบอกกูกากอีกเหรอไอ้เหี้ย
น้องๆพิมพ์มาเนี่ยไอฮาเซ็กอะไรเนี่ย เซ็กอ่ะ
กูเป็นหนูทดลองให้มึงมึงยังกล้าบอกกูกากอีกเหรอ กูลบให้มึงสี่ครั้งเกมเนี้ยกูลบให้มึงออกไม่ใช่กูสี่ครั้ง
โอ้โห ว่าเพื่อนผมแรงเกิน
สี่ครั้ง
ว่าเพื่อนผมแรงเกินผมผมขอโทษแทนเพื่อนผมด้วยนะครับ ที่เพื่อนผมแต้มมาเยอะ ก็ไม่จำเป็นต้องมาด่ากันแรงขนาดนี้หรือเปล่า ผมขึ้นแทนเพื่อนผมอะผมเสียมูดในการเล่นแล้ววันน่ะเอาดี